อ้าวมีแป๊บเดียวเอง ฉีดวัคซีนปวดไหล่นะครับผมโอเคโอเค ในช่างดำปาดอยู่นะครับช่างดำไอกาอินะครับผมขยันนะครับในช่างดำไอกาอิเนี่ย ครับแอดแอนนะครับพี่เสือพาไปด้วยพ่อพี่น้องนะ ลุงจิมมี่นะครับผมพ่อพี่น้อง มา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 พ่อพี่น้อง มามาพ่อพี่น้องนะครับผม มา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  <laughs> บ่าวนกคนหล่อนะครับนี่บ่าวนกคนหล่อครับผม
ซื้อแล้วซื้อมาแล้ว ค่ะ
<laughs> ก็ สร้าง อาคาร
เดี๋ยวไปถามให้
อะไรข้างอันนี้เป็นที่พักนะครับผมเป็นร้าน ไอ้นั่นนะครับผมร้าน ทำกรอบรูปของป๋าจิมมี่เขานะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะทำกรอบรูปป๋าจิมมี่เขา ตรงนี้พ่อแม่พี่น้อง นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ โอ้ป๋าจิมมี่เนี่ยโอเคเลยครับผมเนี่ย ทำตรงนี้มันจะไม่เลอะพ่อแม่พี่น้องนะสถานที่อย่างนี้จะไม่เลอะ ป๋าจิมมี่ก็ทำไว้อันนี้เป็น ร้านป้าคำใสนะครับร้านเสื้อผ้าป้าคำใส อันนี้ก็จะเป็น ร้านของ มะตอยนะครับผม
สวยเนาะ
สวยครับผมน่าอยู่โอ้ยสวยจังเลยนี่น่าอยู่จังเลย น่าอยู่น่าอยู่ครับเสร็จแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ มะตอยก็เสร็จแล้ว
เขาทำร้านที่หลังดังกว่านะ
โอ้ยทำไม เป็นแบบนี้
กลางไปซื้อเป็นหลังเป็นหลัง
ทำไมเป็นแบบนี้
ก็ดังกว่า
ครับครับ เอานะครับมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผม นี่แป๊บหนึ่งพอไปน้องนะ ขออนุญาตพักตรงนี้ก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เอาแล้วไปไหนนี่บาวโจ้ เอานะครับผมขอจบคลิป ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับป๋าจิมมี่นะครับผมก็ ทำหน้าบ้านนะครับทำหน้าร้านแล้วก็พ่อมาต่อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำ ร้านใหม่นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมคลิปของบ่าวต๋อยกกอกครับขอบคุณครับสวัสดีครับ